ปีเตอร์เขากำลัง เคลียร์ตู้เสื้อผ้านะ เคลียร์เสื้อผ้าเก่าๆอะไรเงี้ย แล้วเขาก็จะมา <laughs> เดินแฟชั่นโชว์ให้ดูว่าตัวไหน approve ตัวไหนไม่ approve นั้น อะ You looking great on this one. What are you wearing? Is it a sweater or something?
Yeah.
Turn around. Well, it will look nice when you wear with the pullover, right? With the long sleeves. Fit you, yeah.
Okay.
Keep it. ระหว่างที่รอเขาเปลี่ยนเสื้อผ้านะ แฟชั่นโชว์ทีละชุดนะ ก็มีเรื่องอยากจะคุยนะ ก็คือพี่นกมี นักเรียนที่เข้ามาปรึกษานะ ที่แบบ ให้พี่นกเขียนโปรไฟล์ให้ แล้วพี่นกก็จะเป็นที่ปรึกษาให้ใช่ไหมคะ ก็คือดูแลในเรื่องของการเข้าเว็บอะไรเงี้ย วันนี้อยากจะชมนะ เพราะว่านักเรียนคนนี้ค่ะ เขาน่ารักมาก ตรงที่ว่า พี่นกเห็นในความพยายาม เดี๋ยวนะ มาอีกแล้ว This one good. Yeah, keep it. <laughs> พี่นกเห็นในความพยายามของเขานะ ก็คือว่า เขาไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษนะคะ เขาไม่ได้เก่ง แต่ว่า เห็นแชทเวลาที่เขา cap screen มาให้พี่นกดูอะค่ะ No. <laughs> You're not wearing anything. This is not good.
I'm just looking to see what my coins are doing. I forgot all about them.
โอเค ก็บังเอิญว่าพี่นกเห็นว่าเขาอะแคปหน้าจอใช่ไหมคะ แคปหน้าจอมาให้พี่นกดู ว่าเขาคุยยังไงอะไรเงี้ย พี่นกก็เลยเห็นว่าภาษาอังกฤษเขาก็ไม่ใช่ว่าแบบเก่งอะไรเงี้ย แต่พี่นกก็ ชมเขา เพราะว่าพี่นกอยากจะให้เขาเก็บ quality นี้ไว้ คือ เราไม่จำเป็นต้องเก่งอะค่ะ ไม่ต้องเก่งภาษาอังกฤษ แต่ว่าเราต้องโชว์ว่าเรามีความพยายามที่จะสื่อสาร เวลานั้นเนี่ย เวลาเราพูดว่าอยากจะพูดได้ อยากจะพูดภาษาได้ อยากจะเก่งภาษาอะไรเงี้ย หมายความว่าเราอะมีภาพในใจใช่ไหมคะว่าเราอยากจะ พูดแบบคล่องแคล่วอะไรเงี้ย ซึ่งโอเคนั่นคือเป้าหมาย แต่ไม่ได้หมายความว่าการที่เราพยายามจะสื่อสารน่ะ มันเป็นสิ่งที่ดูแบบน่าตลกอะไรเงี้ย ไม่ใช่เลยนะ ไม่ใช่เลยนะ เพราะฉะนั้นนักเรียนของพี่นกวันนี้ค่ะ ทำให้พี่นกอยากจะมาแชร์ตรงนี้นะคะ ว่าอาจจะมีอีกหลายๆคนนะคะ ที่ รู้สึกว่า ภาษาไม่ได้แล้วก็ไม่อยากจะคุยอะไรเงี้ย ซึ่งอย่าคิดอย่างนั้นเลย เพราะว่าจริงๆแล้วนะคะ การที่เราไม่ได้ภาษาแต่เรามีความพยายามอะค่ะ มันจะทำให้แชทของเรามี energy เพราะว่าคนอ่านนะคะ เขาจะรู้ว่าเราพยายามที่จะสื่อสาร เราอาจจะยังไม่ได้พูดเก่ง พูดคล่อง แต่เราพยายามที่จะสื่อสาร That's the same one.
No.
Okay, this one is good.
Really?
Well, but a bit too big for you.
Yeah.
It's not about the belly, but the shoulder is kind of oversized.
Oh, I know here. But okay or
It's okay to wear at home,
yeah.
but yeah, but the other one look better. อยากจะมาให้กำลังใจตรงนี้ด้วยว่าบางทีนะเราอาจจะแบบไม่มั่นใจ ซึ่งพี่นกพูดไปหลายคลิปมากว่า อย่าไปคิดว่าเราพูดไม่เก่งแล้วเราจะไม่ต้องคุยหรือว่าแบบไม่อยากจะคุยตอนนี้ยังไม่พร้อมเดี๋ยวขอเก่งภาษาอังกฤษก่อนแล้วเราค่อยหาแฟนอะไรเงี้ยนะ แฟนฝรั่งอะไรเงี้ยเราบอกเลยไม่จำเป็นหรอกค่ะ คืออยากจะให้เราโชว์ความพยายาม แล้วพี่นกรู้เลยว่านักเรียนคนนี้ของพี่นกนะคะ ตั้งแต่เขาสมัครมา <laughs> เราเห็นตั้งแต่ต้นว่าก่อนที่เราจะให้คำแนะนำอะไรไปเนี่ย เขาเองเนี่ยได้มีความเตรียมพร้อม แล้วก็ได้ช่วย ได้มีความเตรียมพร้อมให้ตัวเองอยู่ก่อนแล้วอะค่ะ อย่างเช่น เวลาคุยกับฝอเนี่ย เขาจะไม่ใช้โปรแกรมแปล เขาพิมพ์ไปตามที่เขาแบบพยายามอยากจะสื่อสารนะคะ ซึ่งเวลาพี่นกอ่านแชทของเขานะคะ เวลาเขา cap screen มา พี่นกรู้เลยนะว่าเขามีความพยายามที่จะสื่อสาร แล้วมันคือความน่ารัก จริงๆแล้วมันคือความน่ารัก เวลาเราพยายามจะสื่อสารน่ะ พิมพ์ผิดหรือว่าสะกดผิด มันคือความน่ารัก มันไม่ได้ดูแย่ มันคือความน่ารักว่าเฮ้ยเนี่ย ฉันพยายามเหมือนเวลาฝอพูดไทยแล้วแบบสะกดผิดแล้วยังเอ็นดูอะไรอย่างเงี้ยนะ เหมือนกันเลย เวลาเราพิมพ์ให้ฝอแล้วมันพิมพ์ผิดบ้างอะไรบ้าง แต่แบบเขารู้ว่าเรากำลังพิมพ์อะไรไปอะไรเงี้ย มันก็คือความพยายาม แล้วมันทำให้เรามีเสน่ห์ มีเสน่ห์เพราะว่าเราพยายามคุยกับเขาโดยที่ไม่ได้รู้สึกว่าเราด้อยอะไรเงี้ย That's the same. Okay, it's V-neck. Okay, this is good. <laughs> This one is good. It's fit you. Why you have all the same colors?
Yeah, I do.
<laughs> Okay. นะ แล้วก็พี่นกก็เลยแนะนำเขาไปว่าขอให้เก็บความพยายามอันนี้ไว้ แล้วก็ทำต่อไป เพราะว่าเวลาคุยกับฝอคนไหนก็ตามเนี่ย เวลาเขาเข้ามาในเว็บเดทนะคะ เขารู้อยู่แล้วนะว่า เดทอย่างไทยคิวปิดอย่างเงี้ยมันคือเข้ามาหาแฟนต่างชาติใช่ไหมหาแฟนคนไทย มันเป็นไปได้ที่จะเจอคนที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษ ซึ่งบางทีฝอในเว็บอ่ะก็ไม่ใช่คนที่พูดภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลัก เขาก็ไม่เก่งเหมือนกัน แต่มันไม่ได้อยู่ที่ว่าใครพูดคล่องกว่า ใครพูดเก่งกว่า ใครสะกดถูกกว่า มันอยู่ที่ว่า เขาพยายามคุยกันหรือเปล่า ดังนั้นเนี่ยขอให้มีความพยายามในการสื่อสาร อย่าไปคิดว่ายังพูดไม่คล่องยังหาแฟนไม่ได้หรอก No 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 การที่เราตั้งเป้าไว้ว่าเราอยากจะพูดได้พูดคล่อง อันนั้นคือเป้าหมาย ขอให้เก็บเป้าหมายไว้ในใจ แต่ไม่ได้หมายความว่า ตัดโอกาสในการที่เราจะไม่ได้เจอ หรือทำความรู้จักใคร No, this look bad. Wow. Oh, okay. It look bad because it looks oversized. I don't know. You have so many shirts that look oversized. It's nice color. Can you try one more thing? Can you wear it and fold the sleeves? Yeah. You see the shoulder is falling, so it's really not your size. And then when you wear it, it's like it's a bit baggy. You can keep it to wear it at home.
For the beach.
What?
For the beach.
Not even for the beach. It's to wear it at home. Probably you give it to me so I can wear it like oversized t-shirt. อีกอย่างหนึ่งที่พี่นกแนะนำเขาไปก็คือว่าอยากให้เก็บความพยายามนี้ไว้ เพราะว่าความพยายามตรงนี้นะ มันเป็นเสน่ห์ มันทำให้เขาดูน่ารัก แล้วก็มันคือ confident มันคือความมั่นใจ <laughs> เนี่ยแหละมันคือเสน่ห์ตัวเอง มันคือความมั่นใจที่จะสื่อสาร สิ่งที่พี่นกแนะนำเขาไปคือ เวลาเขาแชทเนี่ยแนะให้เก็บความมั่นใจนี้ไว้ แล้วเขาก็เรียนรู้ภาษาจากการแชท เช่น เวลา มีคนแชทมาหาเขาเนี่ย ให้เขาเรียนรู้จากรูปประโยค รูปประโยค เวลานั้น สมมุติเขาทักไปแค่ hello how are you แต่ว่าคนที่เขาตอบกลับมาเนี่ย เขาจะตอบกลับมา อาจจะไม่ใช่I'm fine thank you อะไรเงี้ย เขาอาจจะตอบมาแบบอย่างอื่น ซึ่ง อยากจะให้เรียนรู้จากตรงนั้น รูปประโยคที่คนเขาตอบกลับมาหาเราอะแล้วเราอะเอารูปประโยคเหล่านั้นไปลองใช้บ้าง มันก็จะทำให้เราเนี่ยเรียนภาษาผ่านการแชทได้สนุกมากยิ่งขึ้น แล้วมันเป็นภาษาของความเป็นจริงอะ เราจะได้ปลดล็อกสักทีว่าเออนะ เราไม่ต้องรอ perfect ก่อน เราไม่ต้องรอภาษาให้ถึงขั้นที่ perfect พูดเป๊ะ พิมพ์ถูกทุกอันอะไรเงี้ย แล้วเราค่อยหาแฟนฝออะไรเงี้ย ไม่ต้องหรอก ขอให้สื่อสารรู้เรื่อง แล้วก็มีความมั่นใจที่จะสื่อสาร แล้วก็แสดงให้เขารู้ว่าเราพยายามที่จะคุยกับเขา เนี่ยคือเสน่ห์ที่น่ารักที่สุดแล้วสำหรับเวลามีแฟนต่างชาติ Good เนี่ยเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆ ระหว่างที่กำลังดูแฟชั่นโชว์ <laughs> พอดีช่วงเนี้ยค่ะ มันเป็นช่วงเดือนของ พักร้อนเนาะ holiday อะไรเงี้ย คือสิงหาเนี่ย ตั้งแต่วันที่ 15 หยุด ของคนอิตาเลียนเขาเนี่ย รถจะติดมาก แล้วก็คน holiday มา ก็ แล้วมันก็จะร้อนมากค่ะ ช่วงนี้ก็เลย ไม่ค่อยได้ออกไปไหน แล้วก็ถือโอกาสนี้อยู่ในบ้าน แล้วก็เก็บข้าวของโละของอะไรที่ไม่จำเป็นอะไรเงี้ยค่ะ พอดีว่าพี่นกก็มาแชร์ให้ปีเตอร์ฟังว่า ในอพาร์ตเมนต์ของพี่นกเนี่ย พี่นกอ่ะเหลือไว้แค่ของนิดหน่อยเท่านั้นเอง Oh, this one look okay.
This is medium.
This size fit you. Yeah. ก็พี่นกก็เรียนรู้มา1ปี ในการที่จะอยู่กับของที่น้อยที่สุดนะ ก็คือว่าตอนที่พี่นกย้ายกลับมาที่อิตาลีนะคะ ปลายกรกฎาคมปี 2020 พี่นกก็จำเป็นต้องย้ายอพาร์ตเมนต์ เพราะว่า ชี้แจงกับศาลไปนะว่าพี่นกไม่สามารถอยู่อพาร์ตเมนต์ใกล้กับสามีได้อีก เพราะว่า มีเหตุผลในเรื่องของความปลอดภัยอะไรเงี้ยนะ แล้วก็เรื่องของ privacy ต่างๆ ขอย้ายมาอยู่อพาร์ตเมนต์อื่นที่ไม่ใช่อยู่ใน building เดียวกัน แล้วเขาจำเป็นต้องหาอพาร์ตเมนต์ใหม่ให้พี่นก เขาต้องรับผิดชอบในเรื่องของอพาร์ตเมนต์ คราวนี้ตอนย้ายของมาค่ะ มันก็มีของเยอะแยะเลยอะ ของเยอะแยะเลยเนาะ แบบเราเองอะซื้อมาโดยไม่รู้ตัว แต่คราวนี้พอย้ายเข้ามาในอพาร์ตเมนต์ใหม่ค่ะ พี่นกใช้เวลาเป็นวันในการเอาเสื้อผ้าเข้าตู้เสื้อผ้า เยอะมาก แล้วเสื้อผ้าบางตัวค่ะ พี่นกอ่ะ จำไม่ได้ว่ามันมีอะไรโดนใจให้เราซื้อเสื้อผ้าตัวนี้มาวะอะไรเงี้ย มันเป็นเสื้อผ้าที่เราแทบไม่ได้ใส่อะไรเงี้ย No, it's oversized, too big for you จนพี่นกแบบเริ่มมาสังเกตว่ากองมหึมาที่พี่นกมีในเรื่องของเสื้อผ้า มันมีเสื้อผ้าเยอะแยะเลยที่พี่นกแทบไม่เคยใส่ แต่ซื้อมาทำไมไม่รู้เหมือนกับว่าอะไรโดนใจวะ ทำไมถึงซื้อมา อาจจะซื้อมาเพราะคิดว่าเดี๋ยวจะต้องได้ใส่โอกาสนั้นโอกาสนี้แล้วสุดท้ายก็ไม่ได้ใส่ หรือบางทีซื้อมาเพราะเห็นว่าเออมันสวยดี แต่พอใส่แล้วไม่สบายตัวก็ไม่ใส่อีกอะไรเงี้ย จนเสื้อผ้าที่ไม่ใช้อะค่ะ เก็บได้แบบ2 ถึง 3กระเป๋าเดินทางอะค่ะ คือเก็บ กระเป๋าเดินทางที่ไม่ใช้แล้วอะล้อพังหรืออะไรเงี้ย พี่นกอะส่วนมากจะเก็บ ของที่ไม่ใช้แล้ว เสื้อผ้าที่ไม่ใส่แล้วอะค่ะ ใส่ในกระเป๋าพวกนี้ แล้วเวลากลับเมืองไทยอะพี่นกจะเอาไปด้วย เอาไปบริจาค ก็เก็บมาได้ถึง3กระเป๋าเดินทาง แล้วตั้งแต่ Good I like this แล้วตั้งแต่เคลียร์ตู้เสื้อผ้านะคะ กลายเป็นว่า เรารู้สึกใช้ชีวิตสบายขึ้น คือมีเสื้อผ้าน้อยลง แล้วก็เป็นเสื้อผ้าที่เราใช้จริงๆ ใส่จริงๆ แล้วตั้งแต่กรกฎาปี 2020 อะค่ะ บอกกับตัวเองเลยนะ ตั้งแต่ตอนจัดเสื้อผ้าเข้าตู้เสื้อผ้าค่ะว่า จะลองดูว่าไม่ซื้ออะไรเลย ไม่ซื้อเสื้อผ้าใหม่เลยเป็นเวลา1ปี จนถึงกรกฎาปีนี้ค่ะ ปี 2021 ที่เพิ่งผ่านมา พี่นกไม่ซื้อเสื้อผ้าใหม่เลยสักชิ้น ไม่ซื้อเสื้อผ้า ไม่ซื้อรองเท้า ไม่ซื้อกระเป๋า ไม่ซื้อเข็มขัด ไม่ซื้อเลย ก็อยู่ได้นี่ <laughs> ก็อยู่ได้นี่ แล้วก็ใส่เสื้อผ้าเท่าที่มี คือกลายเป็นว่ามีเสื้อผ้าน้อยลง แต่เป็นเสื้อผ้าที่ใส่จริงๆ แล้วเริ่ม มีความสบายใจไว้ว่า เออนะ เราจำได้ว่าเสื้อผ้าตัวไหนอยู่ตรงไหน เสื้อผ้าไหนซักอยู่ เสื้อผ้าตัวไหนไปแขวนไว้ตรงไหน เพราะว่ามันเป็น เสื้อผ้าที่เรามองเห็นมีจำกัด พี่นกก็เลยค่อนข้างแฮปปี้ I like the pose. <laughs> Turn around 3 times. <laughs> Oh, this is nice. Look good on you.
I like it.
Yeah. ตั้งแต่นั้นมาเนี่ย1ปีที่ไม่ซื้อเสื้อผ้าเลย แล้วก็เลยมาแชร์ให้เขาฟังว่า เธอรู้ไหมว่าฉันไม่ซื้อเสื้อผ้าใหม่เลย เป็นเวลา1ปี เสื้อผ้าทุกตัวที่เธอเห็นคือเสื้อผ้าเก่าที่ฉันพยายามจะเอามาใส่แล้วมาใช้ วันนี้เขาก็เลยมา ช่วงถือโอกาสช่วง Ferragosto หรือว่าช่วง holiday ของอิตาลีค่ะ ที่ไม่ได้ทำอะไร แล้วก็ holiday กันเนี่ย เป็นเวลาเคลียร์บ้านนะ เขาก็เคลียร์ตู้เสื้อผ้าของเขาพยายามโละของ It looks nice. Okay, this one is fit you. Also the shoulder. I don't read.
I love Africa.
What is that? African what?
I love Africa.
Wilderness.
Yeah.
African wilderness.
Yeah.
You're not wild.
<laughs> Yeah, you are sometimes. <laughs> แล้วไม่ใช่เฉพาะเสื้อผ้านะคะสิ่งของที่อยู่ในอพาร์ตเมนต์นะคะ ที่เราแบบเคยซื้อมาแล้วสุดท้ายไม่เคยใช้ไม่จำเป็นอะโละโละหมดเลยค่ะ กลายเป็นว่าอพาร์ตเมนต์ของพี่นกตอนเนี้ยมีแต่ของที่พี่นกใช้จริงๆ อะไรที่แบบเผื่อไว้ก่อน เผื่อไว้ก่อนไม่มี คือเหมือนกับเราใช้ชีวิตเหมือนแบบมินิมอลมากๆค่ะ แล้วเรารู้สึกสบายใจ กลายเป็นว่ามีของน้อยแล้วรู้สึกสบายใจ กระเป๋า <laughs> เป็นเวลา1 ปีแล้วอะค่ะ ที่ไม่ซื้อกระเป๋าใหม่เลย เสื้อผ้าก็ไม่ซื้อ แล้วพูดในเรื่องของความประหยัดมันก็ประหยัดนะ คือไม่ได้มีรายจ่ายในเรื่องของการซื้อเสื้อผ้าใหม่ แล้วก็เสื้อผ้าเดิมๆอะค่ะ กลายเป็นว่า talent ใหม่ที่เรามีคือtalent ของการ mix and match คือเอาเสื้อผ้า เอาเสื้อตัวนี้มา match กับอันนั้น เอากางเกงตัวนั้นมา match กับอันนี้กลายเป็นว่ามันเกิดความสนุกมากกว่าในการที่มีเสื้อผ้าน้อยลง แต่ว่าเราพยายาม match กับอะไรที่มันแปลกไปอะไรเงี้ยค่ะ มันเริ่มมีความสนุกในการแต่งตัวมากขึ้น It's good.
Are you talking to your friend?
No, I'm talking to my follower.
Okay.
No, this is good, but not really good, but it's good.
Is that good?
No.
Okay.
Look like hospital outfit. เขาไปเปิดดูใช่ไหมพอดีว่าเขาไปที่อพาร์ตเมนต์คราวนี้พอเปิดตู้เสื้อผ้าเขาบอกอุ้ยตู้เสื้อผ้าดูดีมากเหมือนในห้างบอกเธอรู้ไหมว่าเสื้อผ้าพวกนี้คือฉันเลือกมาแล้ว คือเมื่อก่อนเนี่ยเสื้อผ้าเยอะจนจำไม่ได้ แต่ตอนนี้เสื้อผ้าที่เธอเห็นที่มันดูเป็นระเบียบเพราะฉันเลือกแล้วว่าฉันจะใส่แค่นี้ มันทำให้ชีวิตเป็นระเบียบมากขึ้นแล้วก็มีความกังวลน้อยลง เหมือนกับว่าเราไม่ได้ยึดติดอะค่ะเราไม่ได้ยึดติดกับสิ่งของอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นว่ามีความสุขมากขึ้นด้วยซ้ำเหมือนกับว่าใส่แล้ววันไหนเสื้อผ้ามันพังเราก็ happy นะพังก็พังไปเพราะเราถือว่าเราใช้มาเต็มที่ที่สุดแล้วอะไรเงี้ย รู้สึกเฉยๆแล้วก็พวกเสื้อผ้ากระเป๋าแบรนด์เนมอะไรเงี้ยนะก็มีนะแล้วก็ไม่ใช่เป็นคนยึดติดคือเป็นคนมีแล้วใช้ไม่ได้ถนอมว่าเป็นแบรนด์เนมแล้วต้องรักษาอะไรเป็นคนใช้ No. Well, it's good. Can you tuck it in the trouser? You know what? The t-shirt that is not oversized, it's look good on you when you tuck it in your trouser. Yeah.
I think this t-shirt goes with one of the shirts I bought.
You see, it just give different look right now. Because when you leave it outside, it looks like you are wearing pajama. But at the moment, yeah, when you put you know when you tuck it inside, look good, like casual, smart casual. พวกของใช้อะไรเงี้ยค่ะ พี่นกไม่ใช่เป็นคนยึดติด ไม่ได้เป็นคนยึดติดกับแบรนด์เนมหรืออะไรเลย มีทั้งแบรนด์เนมและไม่แบรนด์เนม แล้วก็ใช้เหมือนกัน <laughs> ทุกใบ หรือทุกเสื้อผ้าอะไรเงี้ย ทุกเสื้อผ้าไม่ว่าจะเป็นแบรนด์อะไร แบรนด์เนมหรือไม่แบรนด์เนมใช้เหมือนกันหมดเลย คือ ไม่ได้คิดว่าอันนี้แบรนด์เนมฉันต้องแบบว่าระวังรักษากว่าอันที่ไม่แบรนด์เนมอะไรเงี้ย <laughs> ไม่ใช่ เป็นคนไม่ยึดติด มีเพราะว่าชอบใช้ของดี แต่ไม่ได้หมายความว่า มีเพื่อโชว์ใคร <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะ คือเราเข้าใจแหละว่าเวลาเราซื้อของแบรนด์เนมหรือว่า ของที่ราคาสูงหน่อย เพราะว่าเราชอบในเรื่องของคุณภาพ ถ้าเป็นเสื้อผ้าอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่า material เขาดี หรือถ้าเป็นกระป๋องกระเป๋ามันดูแบบทนทานอะไรเงี้ย แต่เราใช้เหมือนกระเป๋าทั่วไปนะ เราไม่ได้แบบหิ้วไปเพื่ออวดฐานะหรืออะไรเงี้ย ไม่ใช่เลย ไม่ใช่คนแบบนั้น ดังนั้นเนี่ยพอเวลาโละของอะค่ะ มันเป็นอะไรที่ง่ายมากที่จะตัดทิ้งของที่ไม่จำเป็น แล้วก็ ไม่น่าเชื่อว่า1ปีเราไม่ซื้อของใหม่ แล้วเป็น1ปีที่เรารู้สึกว่า เอ๊ะ ชีวิตเราก็ไม่ได้ลำบากนี่ ก็ใช้ของเท่าที่มีอะไรเงี้ยค่ะ เราจบวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนดีกว่า จริงๆ พี่นกอะไม่ค่อยได้อัปเดตช่วงนี้เลยเนาะ เพราะว่า วิดีโอก็ไม่ค่อยได้ทำ stabilizer ก็หายค่ะ I love this. Yeah, wear it now, don't take it off. ทั้งๆที่ไม่ใช่เป็นคนสมบัติเยอะ ของหาย ไมโครโฟนหาย stabilizer หาย แล้วก็ เวลาไปเที่ยวนู้นเที่ยวนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ค่อยได้เอา ขาตั้งกล้องไปอะไรเงี้ย บางทีเราก็รู้สึกว่ามันเป็นโมเมนต์ที่เราไม่ควรยกโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายวิดีโออะไรเงี้ย ก็ยังอยู่นะคะ ไม่ได้หายไปไหน เพราะว่า ยังมีนักเรียนที่ดูแลกันอยู่ แล้วก็ยังมีสมัครเขียนโปรไฟล์เข้ามาอยู่ตลอดเวลา ซึ่งเวลาเขียนโปรไฟล์หมายความว่าพี่นกก็จะเขียนโปรไฟล์ให้เขา แล้วก็เป็นที่ปรึกษาในการเข้าเว็บเดท แล้วก็ดูแชทต่างๆให้เขาด้วย ก็อย่างที่เมื่อกี้แชร์ไปนะคะ ว่าเวลามีเคสไหนที่พี่นกรู้สึกว่าเป็นนักเรียนที่ สร้างแรงบันดาลใจให้พี่นก แล้วก็พี่นกก็อยากจะมาแชร์ให้คนอื่นๆด้วยนะคะ ถ้าวันนี้สิ่งที่ take away ที่ได้ไปคืออยากจะบอกว่าอย่ากลัวแล้วก็อย่าคิดไปเองเลยว่าไม่เก่งภาษาเราจะหาแฟนไม่ได้ อยากให้มองว่าความไม่เก่งไม่ใช่อุปสรรค แต่ว่าเราเองควรจะ โชว์ให้เขาเห็นว่าเรามีความมั่นใจในการที่จะสื่อสารพยายาม ความพยายามคือเสน่ห์ ความพยายามคือความน่ารักนะ พิมพ์ผิดเรารู้สึกเขินเหรอ ไม่ต้องเขิน เวลาพิมพ์ผิดมันคือความน่ารักของเราเหมือนเราเป็นคนต่างชาติสำหรับเขาไง โอเค keep it เวลาพิมพ์ผิดคือความน่ารักสำหรับ ชาวต่างชาติไง คิดแค่ว่าเหมือนเวลาเราเห็นฝอหรือว่าเห็นคนต่างชาติพยายามพิมพ์ภาษาไทยแล้วเขาพิมพ์ผิด เราไม่เคยซ้ำเติมเขานะ เราแค่เอ็นดูเขามากกว่าว่าเขาน่ารักจังนะ เขาพยายามที่จะพิมพ์ เราเองก็ใช้หลักการเดียวกันค่ะ อย่าไปบั่นทอนความมั่นใจของตัวเอง